รอบรู้ปีศาจแดงประจำการเช้าวันเริ่มต้นสัปดาห์สุดท้ายของเดือน จันทร์ที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม ปี สองพันยี่สิบหก เดินทางผ่านมาแล้วเกือบจะครบ หนึ่ง เดือนนะครับ ขณะที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาลปัจจุบัน ก็เท่ากับเดินทางผ่านแมตช์เดย์นัดที่ ยี่สิบสาม กันมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยเฉพาะกับแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด ซึ่งคืนที่ผ่านมามีโปรแกรมบิ๊กแมตช์แข่งขันเป็นคู่ดึกปิดท้ายซูเปอร์ซันเดย์ด้วยการออกไปเยือนจ่าฝูงอาร์เซนอล สิ่งหนึ่งที่ต้องยอมรับสำหรับทัพปีศาจแดงหลังผลัดใบเข้าสู่มือกุนซือไมเคิลคาริกคือบรรยากาศองค์รวมทีมของพวกเขาดูนิ่งมากขึ้น ส่วนหนึ่งอาจจะเพราะชัยชนะจากศึกแมนเชสเตอร์ดาร์บี้ที่ทำให้สิ่งต่างๆ positive ขึ้น แต่อีกส่วนหนึ่งที่สื่อต่างประเทศชมกันไม่น้อย คือการทำงานและการวางตัวของไมเคิลคาริกที่ค่อนข้างสวนทางกับคาแรคเตอร์ของคนเก่าอย่างรูเบน อโมริม ที่ออกแนวแข็งๆในการออกสื่อ ซึ่งไมเคิลคาริกนั้นแทบจะถอดรูปแบบคาแรคเตอร์จากสมัยยังเล่นฟุตบอลคือนิ่งสงบสุขุมดูใจเย็นในการตอบประเด็นต่างๆ ออกมาด้วยชุดคำพูดที่ไม่ aggressive มากจนเกินไป เปรียบแล้วก็อารมณ์คล้ายๆกับวลีของทางต่างประเทศที่ว่า like father like son ประมาณลูกไม้หล่นไม่ไกลต้น เพียงแค่เปลี่ยนบริบทจากพ่อลูกมาเป็นโค้ชฟุตบอลกับทีมของเขาไบรอัน เอบูโม ดาวเตะทีมชาติแคเมรูนที่เพิ่งกลับมาจากรับใช้ชาติในศึก เอฟคอน และช่วยให้ไมเคิลคาริกประเดิมการทำหน้าที่ด้วยชัยชนะเหนือเรือใบสีฟ้าแม้จะเป็นแค่เพียงเกมนัดเดียว หรือช่วงเวลาการทำงานราวสัปดาห์กว่าๆ แต่เขาก็ออกมายืนยันผ่านสัมภาษณ์ก่อนเกมกับอาร์เซนอลเมื่อคืนนะครับว่าสิ่งที่แตกต่างออกไปอย่างสิ้นเชิงเลยจากการมาของไมเคิลคาริกคือเรื่องของทัศนคติและความคิดอ่านในการมองสิ่งต่างๆ ซึ่งตัวของไมเคิลคาริกคล้ายกับเขาเข้ามาเปิดมิติการคิดของผู้เล่นอย่างพวกเขาขึ้นมาใหม่ไบรอัน เอบูโมกล่าวแบบนี้นะครับ มีหลากหลายอย่างเลยที่เปลี่ยนแปลงไป การฝึกซ้อมไปจนถึงทัศนคติ เราต่างรู้ว่าเรามีเป้าหมายเดียวกันและมีหนทางเดียวกันที่จะมุ่งไป ดังนั้นเราจะต้องทำทุกอย่างเพื่อไปให้ถึงเป้าหมายดังกล่าว ผมคิดว่าผู้จัดการทีมแต่ละคนมีคาแรคเตอร์ มีบุคลิกที่แตกต่างกันไป ซึ่งรวมถึงวิธีการคิดอ่านสิ่งต่างๆด้วย ไมเคิลคาริกเขารู้จักสโมสรแห่งนี้เป็นอย่างดีมากๆ ไม่แปลกเพราะเขาไม่ใช่แค่ผู้เล่นของยูไนเต็ด แต่เขาเป็นตำนานของยูไนเต็ดด้วย ทุกคนล้วนอยากจะพยายามทำผลงานให้ดีที่สุดขณะเดียวกันในส่วนของไมเคิลคาริกกับเป้าหมายการลงสนามเจอกับอาร์เซนอล เขาแสดงออกชัดเจนถึงการให้ความเคารพในการทำงานของกุนซืออย่างมิเกลอาร์เตต้า รวมถึงการย้ำชัดๆว่าอาร์เซนอลนั้นเป็นทีมที่ดีและเล่นในแนวทางที่สามารถใช้พื้นที่กว้างของสนามให้เป็นประโยชน์ได้อย่างเต็มที่ ซึ่งสะท้อนชัดเจนว่าเกิดจากการถูกฝึกสอนมาเป็นอย่างดี แต่ไมเคิลคาริกเองก็เชื่อมั่นในลูกทีมของเขา โดยเฉพาะการรับมือลูกตั้งเตะและการป้องกันในกรอบเขตโทษที่เขาเชื่อว่าทีมพัฒนาขึ้นมา โดยเจ้าตัวนั้นระบุว่าแต่ทุกเกมการแข่งขันนั้นมีความแตกต่างกันไป นั่นคือข้อเท็จจริง มันไม่เคยเหมือนกัน แม้กระทั่งช่วงเวลาพักครึ่ง หลังผ่านเกมที่เล่นได้ดีมา สี่สิบห้า นาที ส่วนตัวผมเองไม่ใช่ประเภทที่ชอบร้องขออะไรแบบเดิมๆ เพราะมันไม่เคยเหมือนกัน เราต้องต่อยอดจากจุดนั้น ผมจะบอกว่ามันไม่มีทางง่ายเหมือนการ Copy แล้วนำมา paste เนื่องจากมีองค์ประกอบใหม่ๆเข้ามาร่วมด้วย เราแค่ต้องพร้อมต้องอยู่ในฟอร์มที่ดีที่สุด ถ้าเราทำสิ่งเหล่านั้นได้ ผมก็มั่นใจว่าเรามีโอกาสดีๆ ที่จะได้ผลการแข่งขันสิ่งที่ไมเคิลคาริกพยายามสื่อสารออกมาค่อนข้างชัดเจนนะครับว่าเกมแต่ละเกมล้วนมีคุณลักษณะทางปัจจัยอะไรต่างๆที่ต่างกันออกไป ดังนั้นทีมของเขาเองก็ต้องมีความตื่นตัวพอในการเตรียมความพร้อมเพื่อเจอกับรูปแบบเกมที่ไม่เหมือนกัน ซึ่งเขาพยายามชี้ให้เห็นว่ารูปแบบหนึ่งที่พวกเขาเคยใช้ได้ผลในการเอาชนะกับแมนเชสเตอร์ซิตี้นั้นอาจไม่ใช่รูปแบบที่ตายตัวที่พวกเขาจะสามารถก๊อปแล้วก็วางมาใช้ในการเจอกับอาร์เซนอลแล้วจะได้ผลลัพธ์ที่ดีเหมือนกัน ก็ถือว่าเป็นแนวคิดที่สะท้อนได้ดีถึงวิถีวงการฟุตบอลในยุคปัจจุบัน ซึ่งหลายๆสโมสรนั้นมีการยกระดับพัฒนารูปแบบการเล่นขึ้นอย่างชัดเจน จนมีการพูดกันว่าฟุตบอลทุกวันนี้แต่ละทีมค่อนข้างจะทันเหลี่ยมกันหมดแล้ว จนการแข่งขันไม่ว่าทีมใหญ่เจอทีมเล็กทีมกลาง ก็มักจะเห็นว่าสามารถสู้กันได้สูสีมากกว่าในยุคก่อนๆที่ช่องว่างด้านรูปแบบการเล่นนั้นค่อนข้างห่างไกล ข้ามไปดูกันต่อที่ line up สิบเอ็ด ตัวจริง ซึ่งไมเคิลคาริกจะลงสู้กับอาร์เซนอลภายใต้ระบบชัดเจนคือ สี่ สอง สาม หนึ่ง ซึ่งเป็นชุดผู้เล่นเดิมยกทีมมาจากนัดที่เจอกับเรือใบสีฟ้าเมื่อวันเสาร์ก่อนหน้านะครับ ผู้รักษาประตูเป็นเซนเนอร์ลัมเมนกับแผงแนวรับประกอบด้วยเซนเตอร์ลิซันโดมาติเนสกับแฮร์รี่แม็กไกวร์มีฟูลแบ็กสองฝั่งเป็นดิโอโกดาโลและลุคชอ ส่วนแดนกลางเป็นกาเซมิโลกับคอบบี้เมนู มีปีกสองฝั่งเป็นแพทริกดอกูกับอามัดเดียโล โดยบรูโน่เฟร์นันเดสปั้นเกมในตำแหน่งหมายเลขสิบหลังกองหน้า ซึ่งใช้ไบรอันเอมบูโมแผนดังกล่าวถือว่าชัดเจนในแง่ที่แดนบนมีความไฮบริดเรื่องของการยืนตำแหน่งสูงนะครับ เนื่องจากทั้งไบรอันเอบูโมและบรูโน่เฟร์นันเดสสามารถที่จะสลับตำแหน่งไปมาในบทบาท false nine ด้วยกันได้ทั้งคู่ อีกทั้งตัวของไบรอันเอบูโมเองก็สามารถเล่นในรูปแบบกองหน้าได้ด้วยเช่นกัน ถือเป็นรูปแบบการจัดทีมที่ปีศาจแดงมักนำมาเสนอในช่วงปีหลังๆ เวลาเจอทีมที่คาดการณ์ว่ารูปเกมน่าจะเป็นรอง เพราะการใช้งานผู้เล่นที่ยืดหยุ่นได้มากกว่า แค่การยืนค้ำหน้าเป้าตายตัว ก็ถือว่าเหมาะสมนะครับ กับความตั้งใจที่จะเล่นเกมโต้กลับเวลาเจอทีมอย่างอาร์เซนอลหรือว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้ขณะเดียวกันเกมกับอาร์เซนอลยังถือว่าสำคัญมากสำหรับปีศาจแดง ตรงที่โปรแกรมวันเสาร์ที่ลงแข่งขันก่อนหน้าลิเวอร์พูลเพิ่งพลาดท่าแพ้บอร์นมัธมา ส่งให้ถ้าปีศาจแดงชนะอาร์เซนอลก็จะได้พาพวกเขาขยับขึ้นไปรั้งอันดับ สี่ ทันที และเป็นอันดับ สี่ ในแบบที่ไม่ใช่แค่ชั่วคราวอีกด้วย ขณะที่ในส่วนของเกมการแข่งขันบรรยากาศแฟนบอลเจ้าถิ่นต้องบอกว่าคึกคักสุดๆเลยแหละครับ ซึ่งก็ส่งผลมากในการทำให้ผู้เล่นอาร์เซนอลพยายามที่จะเริ่มต้นเกมด้วยการสร้างจังหวะบุกให้ต่อเนื่องตั้งแต่เริ่ม และทำให้ฝั่งของปีศาจแดงเองต้องพยายามที่จะรักษาทรงการเล่นเกมรับด้วยสมาธิระดับสูงไปก่อน เพียงแต่ก็ไม่ใช่แนวทางที่น่าแปลกใจหรือว่าผิดไปจากการวิเคราะห์นะครับ เพราะว่าถือว่าเป็นรูปแบบเกมที่คาดเดาได้ไม่ยากว่าต้องออกมาหน้านี้อยู่แล้วสำหรับแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด เจตนาในการสู้เกมนี้ต้องยอมรับว่าคล้ายกับที่เจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ในเกมนัดก่อน นั่นคือความพยายามที่จะเล่นในเฟสบอล transition ให้เร็วและกระชับ ไม่พยายามที่จะเล่นมากจังหวะเมื่อสบช่องที่จะตอบโต้ เพียงแค่สิ่งที่แตกต่างและเป็นความยากมากกว่านัดที่เจอกับซิตี้นั่นก็คือผู้เล่นของอาร์เซนอลค่อนข้างที่จะละเอียดมากกับการครองบอลสร้างเกม ข้อผิดพลาดในสายลำเลียงมีน้อยกว่าเมื่อเทียบกับซิตี้เมื่อวันเสาร์ก่อนหน้าทำให้ผู้เล่นยูไนเต็ดต้องใช้ความอดทนอย่างหนักในการโฟกัสการช่วยกันเล่นเกมรับ ชนิดที่ สิบถึ ยี่สิบ นาทีแรกของเกมแทบจะเป็นเกมที่อาร์เซนอลได้พับสนามเล่นตั้งแต่ครึ่งสนามมาในแดนปีศาจแดงอยู่ฝ่ายเดียวเลยก็ว่าได้แถมเกือบเสียประตูทีเด็ดเซตพีซนาทีที่ สิบเจ็ด ของอาร์เซนอลที่เปิดเข้าเขตโทษได้โหม่งโดยมาตินซูบีเมนดี้โชคดีที่ลัมเมนยังรีเฟกวัยรุ่นพอจะปัดบอลทิ้งออกหลังได้ทันหลังผ่านช่วง ยี่สิบ นาทีไปเกมเริ่มสมดุลมากขึ้นเมื่ออาร์เซนอลมีการผ่อนการเล่นลงไปเพื่อให้แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดได้ต่อบอลเข้ามาในแดนของพวกเขามากกว่าเดิมซึ่งตรงจุดนี้เนี่ยแหละครับต้องบอกว่าในทางฟุตบอลมันถือเป็นกลยุทธ์อย่างหนึ่งเมื่อทีมที่พยายามเร่งจังหวะใส่แล้วทำประตูยังไม่ได้ก็ต้องมีการถอยมาเพื่อให้คู่แข่งเปิดช่องแดนหลังให้มากกว่าเดิมกระทั่งนาทีที่ ยี่สิบแปด ครับก็สบช่องได้ประตูขึ้นนำเมื่อบอลยิงของมาตินโอเดการ์ดปริ้นเข้าทางของทิมเบอร์ชาร์จพอดีครับแต่ประตูนี้สกอร์ขึ้นเป็นการทำเข้าประตูตัวเองของลิซันโดมาติเนสไปแบบโชคร้ายด้วยกันทั้งสองฝ่ายแต่ก็ทำให้เจ้าถิ่นออกนำไปก่อน หนึ่งต่อศูนย์ ส่วนฝั่งปีศาจแดงโอกาสชนิดจะแจ้งครั้งแรกรอถึงนาทีที่ สามสิบสาม ครับเมื่อบรูโน่ ฟ ร์นันเดสหลุดเดี่ยวเข้าไปแต่กลับยิงบอลออกกรอบไปอย่างน่าเสียดายแต่สุดท้ายก็มาได้ประตูตีเสมอในช่วงนาทีที่ สามสิบหก นะครับจากจังหวะบอลที่แนวรับอาร์เซนอลพลาดกันเองหน้ากรอบเขตโทษทำให้บอลไปเข้าทางไบรอันเอบูโมได้หลุดเข้าไปโยกหลบดาบิดรายาก่อนจบด้วยขวาตรงตาข่ายถือเป็นประตูที่ ห้าสิบ ของเจ้าตัวในการเล่นพรีเมียร์ลีกเป็นประตูที่ แปด ของเจ้าตัวในการเล่นเกมลีกให้กับปีศาจแดงซีซั่นปัจจุบันรวมถึงเป็นประตูที่ เก้า จากการลงสนามรวมทุกรายการซีซั่นนี้ สิบเก้า เกมไปพร้อมกันทั้งหมดในตัวจากประตูนี้ของเขาหลังตีเสมอได้เกมของปีศาจแดงกระเตื้องมาเป็นฝ่ายได้คุกคามใส่แนวรับของอาร์เซนอลมากขึ้นตลอดช่วงท้ายของครึ่งแรกนะครับแต่ก็ลงเอยด้วยการเสมอกัน หนึ่งต่อหนึ่ง ที่ต้องสู้กันต่อในช่วงครึ่งหลังขณะที่ครึ่งหลังยิ่งเล่นความกดดันยิ่งสะท้อนออกมาชัดเจนจากผู้เล่นของอาร์เซนอลเองซึ่งก็ไม่แปลกนะครับเพราะเดิมพันของพวกเขาสูงกว่าและพอเข้านาทีที่ ห้าสิบสอง กลายเป็นปีศาจแดงพลิกสกอร์กลับมานำ สองต่อหนึ่ง จากผลงานของการยิงสุดสวยของแพทริกดอกูยัดบอลอัดใต้คานแบบมันๆยิ่งพาให้ทางอาร์เซนอลเริ่มนั่งไม่ติดต้องหันกลับมาเปิดหน้าแรกมากขึ้นซึ่งก็กลายเป็นยิ่งเล่นยิ่งสนุกเพราะการที่อาร์เซนอลเปิดหน้ามากขึ้นก็หมายถึงช่องที่แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดนั้นจะเล่นบอลโต้กลับเพิ่มมากขึ้นได้อีกด้วยทว่ากลายเป็นอาร์เซนอลครับที่พยายามจนประสบผลสำเร็จกลับมาตีเสมอได้อีกครั้ง สองต่อสอง ในช่วงนาทีที่ แปดสิบสาม จากจังหวะเตะมุมที่พวกเขายัดบอลเข้ามาในกรอบหกหลาของผู้รักษาประตูนำไปสู่จังหวะบอลคลุกคลิกบริเวณดังกล่าวและจบด้วยเข้าทางมิเกลมาริโนได้ยิงบอลข้ามเส้นเข้าไปซึ่งก็ยิ่งขับเน้นให้บรรยากาศช่วงท้ายเกมทวีความดุเดือดและเข้มข้นมากขึ้นไปอีกโดยหลังเสียประตูตีเสมอไม่กี่นาทีปีศาจแดงมาได้ประตูนำอีกครั้งเป็น สามต่อสอง ช่วงนาทีที่ แปดสิบหก จากผลงานของมาเตอุส คุนญ่าสำรองที่ถูกส่งลงมาสบช่องได้บอลหน้าเขตโทษก่อนตัดสินใจปั่นด้วยขวาส่งบอลโค้งเข้าเสียบเสาแบบเร้าใจแฟนผีสุดๆรวมถึงพาให้ดีกรีแฟนบอลอาร์เซนอลที่เพิ่งพุ่งขึ้นมาก่อนหน้านั้นจางลงไป สุดท้ายแม้ทดเจ็บจะนานถึง เจ็ด นาที แต่ปีศาจแดงก็ยังสามารถรวมใจกันสู้ และจบเกมด้วยชัยชนะเหนืออาร์เซนอล สองต่อสาม ซึ่งนี่ถือเป็นครั้งแรกในซีซั่นนี้นะครับที่อาร์เซนอลขึ้นนำก่อนแล้วจบลงด้วยความพ่ายแพ้ ส่วนทางปีศาจแดงชัยชนะเกมนี้ส่งให้พวกเขาขยับขึ้นมารั้งที่ สี่ แบบเป็นทางการ หลังผ่านการเล่นมาทั้งหมด ยี่สิบสาม เกม สะสมไป สามสิบแปด คะแนน ห่างจากอันดับ สาม อย่างแอสตันวิลล่าและอันดับ สอง อย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่ แปด แต้ม รวมทั้งนำทีมที่ตามหลังอย่างเชลซีอันดับ ห้า คะแนนเดียว กับห่างลิเวอร์พูลที่อยู่อันดับ หก อยู่ สอง คะแนน ขณะเดียวกันยังถือเป็นชัยชนะ สอง เกมติดกันจากการทำหน้าที่คุมทีม สอง นัดของไมเคิล คาริก ซึ่งแม้จะไม่ใช่ผลงานธรรมดา เพราะคือการชนะเหนือทีมที่ท้าทายแชมป์ลีกทั้ง สอง ทีมอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้และอาร์เซนอล มากไปกว่านั้นคือรายละเอียดทีม โดยเฉพาะสภาพขวัญกำลังใจผู้เล่นจาก สอง เกม จะเห็นได้ชัดเลยนะครับว่าผู้เล่นดูแกร่งขึ้นกว่าภายใต้ยุครูเบน อาโมริมมากจริงๆ โดยเฉพาะความมั่นใจในการเล่นและความเป็นธรรมชาติในการเล่น ซึ่งตรงนี้ก็ต้องยอมรับนะครับว่าระบบหลังสี่มีส่วนอย่างมากที่พาให้ผู้เล่นเหล่านี้กลับมาเล่นแบบมีความมั่นใจขึ้นกว่าตอนยังลองผิดลองถูกเรียนรู้ภายใต้ระบบหลังสามของรูเบน อาโมริมจริงๆ หลังจบเกมยังมีสถิติที่น่าสนใจอีกเรื่องในส่วนของบราอัน เอมบูโมนะครับ โดยประตูของเขาในเกมนี้ส่งให้เจ้าตัวขึ้นแท่นนักเตะปีศาจแดงคนแรกในรอบ สี่ ปีหลังสุดที่สามารถทำประตูใส่อาร์เซนอล ลิเวอร์พูล และแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้ในซีซั่นเดียวกัน รวมถึงเป็นผู้เล่นคนแรกนับตั้งแต่โรบิน ฟานเพอร์ซี่ เมื่อฤดูกาล สองพันสิบสอง สองพันสิบสาม ที่สามารถทำสิ่งดังกล่าวได้ในซีซั่นที่เป็นปีแรกในการเปิดตัวย้ายมาร่วมทีม ส่วนไมเคิล คาริกเองก็ได้รับคำสรรเสริญในผลงานอย่างล้นหลามนะครับ โดยเฉพาะจากทั้งแกรี่ เนวิลและรอยคีน โดยรายหลังอดีตกัปตันทีมหมายเลข สิบหก ที่ไมเคิล คาริกเคยต้องเป็นทายาทสืบทอดหมายเลขเสื้อมาสวมต่อ มีการกล่าวชมว่าคาริกนั้นทำได้ดีจริงๆกับ สอง เกมที่ผ่านมา แต่ลึกๆแล้วนั้นคีนระบุว่าแม้คาริกอาจจะพาทีมได้อันดับ สี่ ผมก็ยังไม่เชื่อเท่าไหร่ว่าเขาจะเหมาะสมกับการคุมงานนี้ยาวๆ ผมคิดว่าไม่เลย ยูไนเต็ดต้องได้คนในตำแหน่งนี้ที่มีบารมีบวมจริงๆ และดีกว่านี้ แต่ผมไม่ปฏิเสธว่าคาริกมีโอกาสแน่นอน นี่คือโอกาสที่ยิ่งใหญ่มากสำหรับเขา ที่สำคัญก็คือเขากำลังพิสูจน์ให้เห็นว่าเขาพยายามจะไขว่คว้ามันอย่างเต็มที่ขณะเดียวกันแฮร์รี่แม็กไกวร์กับสัมภาษณ์หลังเกม เจ้าตัวย้ำชัดถ้อยชัดคำว่าชัยชนะเกมแบบนี้เป็นสิ่งที่สมควรแล้วที่แฟนบอลยูไนเต็ดสมควรได้รับ เมื่อพิจารณาจากช่วงเวลาปีหลังๆมานี้ที่เต็มไปด้วยความยากลำบาก ปิดท้ายที่ไมเคิล คาริกเองกับความเห็นหลังเกม เจ้าตัวก็ยังสงวนท่าทีสุขุม ผ่านคำพูดที่ยอมรับว่า สอง เกมที่ผ่านมานี้ทีมได้ผลการแข่งขันที่ยอดเยี่ยมมากจริงๆ แต่เขาก็ยังยืนยันว่ามันยังมีอะไรอีกมากที่ต้องสู้กันต่อ และชัยชนะ สอง เกมเหนือซิตี้กับอาร์เซนอลนั้น ในมุมของเขามันคือสิ่งดีๆที่ทีมต้องต่อยอดไปใช้ให้เกิดประโยชน์ในการสู้กับอีก สิบห้า นัดที่เหลือ ถือเป็นการเริ่มต้นงาน สอง นัดที่ยิ่งกว่าความฝันเหนือกว่าความคาดหมาย และคงไม่มีใครกล้าคิดว่า จะเป็นแบบนี้ได้นะครับ ถ้าย้อนเวลาไปสัก หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ก่อนหน้า ยูไนเต็ดจะผ่าน สอง โปรแกรมโหดในการเจอจ่าฝูงและรองจ่าฝูงของลีก ด้วยชัยชนะรวดติดกัน สอง เกมแบบนี้ แต่นี่แหละครับเสน่ห์ของฟุตบอล หรืออาจจะเรียกว่ามันคือเสน่ห์ของแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดด้วยก็ได้ ช่วงนี้ผ่านไปผ่านมาที่ไหนได้เห็นคนนั่งยิ้มน้อยยิ้มใหญ่กรุ้มกิ่มอยู่คนเดียว ถ้าไม่ใช่เพราะบ้าก็ให้สันนิษฐานได้เลยนะครับว่านั่นอาจจะเป็นแฟนบอลแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด